तुम्हारी
เรื่องราวของท่าน เรื่องราวของท่านนั้นจะเป็นเรื่องราวที่เป็นตำนานอย่างยิ่ง
दास्तानों में तुम्हारी दास्तां होगी, ऐसी दास्तानों में तुम्हारा नाम होगा,
นามของท่าน จะได้รับการประกาศชื่อเสียง
तुम्हारा नाम होगा दुनिया के ऐसे जवानों में।
ได้รับการยกย่อง ในรายชื่อของ ทหารที่แท้จริง
तुम्हारा जिक्र होगा अजीम हस्तियों के गानों में,
ท่านจะถูกอ้างถึงในบทเพลง
तुम्हारा जिक्र होगा
ของดวงวิญญาณที่ยิ่งใหญ่
अजीम हस्तियों के गानों में। तुम्हारी आवाज गूंजेगी
เสียงของท่านจะสะท้อนก้องอยู่ในท้องฟ้า
ऊंचे आसमानों में। तुम एक बात कह दो
ท่านบอกหนึ่งสิ่งให้กับเราในหู
हमारे कानों में
ของเรา
कि हम कैसे आए तुम्हारे दिल के
ว่าเรานั้นได้เข้าไปในหัวใจของท่านอย่างไร
ईवानों में।
ว่าเราเข้าไปอยู่ในหัวใจของท่านได้อย่างไร
कला पहले वाले,
ดังนั้นโดยอัตโนมัติ เธอนั้น
कला पहले वाले।
ดังนั้นโดยอัตโนมัติ เธอจะมีประสบการณ์ราวกับว่าเราคือบุคคลเดียวกันจากกัลปะที่แล้ว
अतीन्द्रिय सुख का अनुभव करने वाले।
เป็นโกปและโกปปี้ของบาบาผู้ที่ได้มีประสบการณ์กับความสุขเหนือประสาทสัมผัส
गोप गोपियां हैं,
เป็นโกปและโกปปี้
गोप गोपियां पांडव। बहुत अच्छा है। गोप गोपियां अपने को समझो, ऑटोमेटिकली अति सुख को अनुभव।
และโดยอัตโนมัติเราก็จะมีประสบการณ์กับความสุขเหนือประสาทสัมผัส
मशहूरी है।
สิ่งนี้โด่งดัง
और माया के विजयी हो तो महावीर मानव।
และหากว่าเรานั้นเป็นผู้มีชัยชนะเหนือมายา เราก็จะเรียกได้ว่าเป็นมหาวีระ
और हम तो कहती मेरा दो अक्षर का अनुभव ही ये है। मैं
Daddy จะพูดว่าจะพูดถึงประสบการณ์ของ Daddy เป็นเพียงแค่สองคำเท่านั้น นี่คือเรื่องราวส่วนตัว
personal, भले आप समझो कि दादी के ऊपर तो इतने देश विदेश यज्ञ की
ต่อให้เธออาจจะคิดว่า Daddy มีความรับผิดชอบมากมายอย่างยิ่งของแผ่นดินนี้และแผ่นดินต่างแดน เดชกับวิเดชนี่ก็ตาม
जिम्मेदारी है कि आप समझो
นี่คือสิ่งที่เธอทุกคนคิด แต่ Daddy ไม่ได้คิด
जिम्मेदार एक,
คนที่รับผิดชอบคือเอกผู้ เดียวนั้น
हम कोई जिम्मेदार,
ไม่มีใครในบรรดาพวกเราเลยที่รับผิดชอบ บาบาคือผู้รับผิดชอบ
वो जिम्मेदार, और हम उनके आज्ञा से
และเราเชื่อฟังท่านและทำงาน รับใช้
सेवा कर,
ดังนั้นมีความสุขในงานรับ
इसलिए
ใช้
सेवा में आनंद है तो बेफिक्र बादशाह है,
ดังนั้นเราเป็นจักรพรรดิที่ไร้กังวล
कोई फिक्रात नहीं।
ไม่วิตกกังวลใดๆเลย
रात हुई सोई,
เมื่อถึงเวลากลางคืน
hello Baba
เราก็นอน
good night, good night.
และ Hello บาบา แล้วก็ Good Night
सवेरे उठी, hello Baba good morning.
เมื่อถึงตอนเช้า Daddy ก็ตื่นแล้วก็ Hello บาบา Good Morning
पूरी हुई, मुरली सुनी,
ก็เท่านั้นเอง
पढ़ी,
Daddy ก็จะอ่านมูลี ฟังมูลี
बाकी किस बात का
จะมีอะไรอื่นอีกล่ะ
कोई चिंता नहीं,
ไม่มีความกังวลไม่มีความเครียด
कोई फिक्र नहीं। अम्मा मरे तो भी हलवा खाना, बीबी
ต่อให้แม่ตายก็กินฮาวา
मरे तो भी
ต่อให้ภรรยาตาย
हलवा।
เราก็ยังต้องกินฮาวา
आओ स्वर्ग बनाए, मिलके आओ स्वर्ग बनाए।
आओ स्वर्ग बनाए, मिलके आओ स्वर्ग बनाए। मैं मन वचन कर्म से, दृष्टि वृत्ति से मैं
จากจิตใจคำพูดการกระทำดริชตีวริตตีดริชตีและทัศนคติของดาดี้ของฉันเองนั้นน่ะมันมีความคิดหรือสิ่งที่ไร้ประโยชน์ที่ละเอียดอ่อนใดๆอยู่หรือไม่
कोई भी सूक्ष्म भी वे संकल्प तो नहीं, बाप के समान मैं
ฉัน นั้นเป็นผู้ให้คุณประโยชน์เช่นพ่อ
कल्याणकारी हूँ।
คายันคารี
बाप सामने हमारे एग्जाम्पल,
บาบาเป็นตัวอย่างอยู่เบื้องหน้าพวกเรา
तब हम
เพียงเท่านั้น เอง
चाहे कहो कर्मातीत बनेंगे, चाहे हम कर्मा
ที่เราจะกลับ มาคามาทีต
जीत बनेंगे
คามาจีต
अथवा विजयंती माला में आए।
และกลายเป็นส่วนหนึ่งของวิจันทีมาลาหรือลูกประคำแห่งชัยชนะ เพียงเท่านั้นเองที่เราจึงจะกลับมาอยู่เหนือบ่วงกรรม เอาชนะการกระทำ และกลายเป็นส่วนหนึ่งของลูกประคำแห่งชัยชนะ
इसलिए ये संपन्नता की स्थिति का पुरुषार्थ करेंगे।
เหตุนี้เองถ้าเราทำความเพียรพยายามเพื่อสภาพที่เพียบพร้อมสมบูรณ์นี้
तो कभी-कभी जो उदासी या टेंशन आदि होता वो सब खत्म रहे।
และแล้วอุดาสีนะคะ ความทุกข์ ความเครียด ความกังวลทั้งหมดที่บางครั้งก็มาก็จะจบสิ้นลง
इसके लिए भी बाबा हमें समय की सूचना देते कई बार।
แม้กระทั่งสำหรับสิ่งนี้ ในบางครั้งเนี่ยเป็นเวลาหลายต่อหลายครั้งที่บาบาก็เฝ้าแต่เตือนเราเกี่ยวกับเวลา
कि बच्चे समय को देखते हो तुमको तो बेहद के वैरागी अथवा उपराम रहना।
ลูกๆ ให้มองดูเวลา ในตอนนี้ขอให้มีการวางเฉย บิหัตไวราก วางเฉยอย่างไม่มีขีดจำกัด และอยู่อย่างอุปรามไปอยู่เหนือทุกสิ่ง
जितना बेहद के वैरागी त्यागी बनेंगे अर्थात उपराम रहेंगे,
ยิ่งเรานั้นมีการวางเฉยที่ไม่มีขีดจำกัด มีการสละละทิ้งได้มากแค่ไหน นั่นหมายถึงยิ่งเรานั้นไปอยู่เหนือทุกสิ่งได้มากแค่ไหน
उतना ऑटोमेटिकली हमारी याद
โดยอัตโนมัติ
की यात्रा
ญาตราของเราหรือการจาริกแสวงบุญแห่งการจดจำและลึกถึงของเราก็จะทรงพลังยิ่งขึ้นตามนั้น
पावरफुल होती जाए।
powerful ขึ้นตามนั้น
अगर फेथ है नहीं,
ถ้าเรามี ศรัทธาว่า
हम पास ही होंगे, जरूर बाबा को हम
เราจะสอบผ่าน อย่างแน่นอน
अपना ऐसा चार्ट देख
เราจะให้บาบาได้ดูชาร์ตของเรา
कर दिखाएंगे तो सहज हो ही जाएगा।
และอย่างแน่นอนที่สิ่งนั้นก็จะง่ายดาย
उड़ना है, उड़ाना है
เราต้องโบยบิน ทำให้คนอื่นๆ โบยบินและไปอยู่เหนือทุกๆสิ่ง
और पार जाना।
वीडियो नहीं ना सही ना सही, शूटिंग शाटिंग नहीं ना सही ना सही, इनकी हमको क्यों फिक्र।
गोप गोपी नाचे गाए आनंद मनाए। गोप गोपी नाचे गाए आनंद मनाए। आज जन्म हुआ है मनमोहन का, आज जन्म हुआ है मनमोहन का। कान्हा बंसी बजाए सबके मन को लुभाए।
कान्हा बंसी बजाए सबके मन को लुभाए।
सुध बुध भूली मैं तो तन मन का, सुध बुध भूली मैं तो तन मन का।
गोप गोपी नाचे गाए आनंद मनाए। गोप गोपी नाचे गाए आनंद मनाए।